สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับนางแม ชาแนลนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่สามประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ ทางช่องนำบรรยากาศสบายๆที่ไต้หวันมาฝากท่านผู้ชมด้วยค่ะคลิปนี้นะคะทางช่องจะนำความฝันของท่านสมาชิกมาฝากท่านผู้ชมแต่ว่าเป็นความฝันที่เกี่ยวกับตัวเลขนะคะทางช่องไม่ได้แปลเพิ่มเติมแต่อย่างใดค่ะทางช่องนำตัวเลขที่ท่านสมาชิกท่านฝันเห็นและนำมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเป็นเพียงตัวเลขที่นำมาให้ท่านผู้ชมเพื่อใช้ในการพิจารณาประกอบการตัดสินใจซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ดูคลิปนี้แล้วก็ขอให้โชคดีไปกับตัวเลขลอตเตอรี่ค่ะดูคลิปนี้แล้วก็ขอให้อยู่ดีมีสุขเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะเดี๋ยวเราไปตามดูที่ความฝันแรกเลยนะคะฝันตั้งแต่ต้นงวดวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ห้านะคะความฝันแรกค่ะท่านสมาชิกแบ่งปันบอกว่าฝันว่ามีคนพูดว่าศูนย์แปดค่ะถ้าจะเล่นต้องเพิ่มหรือลดคะท่านแบ่งปันมาแบบนี้นะคะเราก็เน้นเด่นไปที่ตัวเลขที่ท่านแบ่งปันค่ะศูนย์แปด สมาชิกท่านต่อมานะคะท่านบอกว่าท่านก็ฝันเห็นตัวเลขเช่นเดียวกันค่ะท่านฝันเห็นตัวเลข สามหมื่น ตัวเลข สามพัน ฝันอยู่แบบนี้มา สองสาม วันแล้วค่ะสำหรับความฝันนี้ทางช่องก็ขอเน้นเด็ดไปที่ตัวเลขที่ท่านแบ่งปันนะคะ สามศูนย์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  และ สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ สมาชิกท่านต่อมานะคะท่านแบ่งปันมาสองความฝันที่ฝันหนึ่งฝันว่าได้กุ้งสามตัวแล้วก็อีกฝันท่านฝันว่าท่านทำบุญเคลื่อนย้ายท้าวเวสสุวรรณนะคะยอดทำบุญ สามแสนหนึ่งหมื่นสามพัน หรือว่าจะเป็นยอดทำบุญ สามแสนสองหมื่นสามพัน แบบนี้ค่ะท่านบอกว่าจำได้ไม่ค่อยจะชัดนะคะตัวเลขที่ท่านแบ่งปันค่ะสามหนึ่งสามและสามสองสามค่ะ ความฝันต่อมานะคะท่านสมาชิกท่านบอกว่าท่านฝันเห็นตัวเลขเลยนะสามสองหกและเก้าแปดสาม เราก็เน้นเด่นไปที่ตัวเลขที่ท่านนะคะสามสองหกและเก้าแปดสาม ความฝันต่อมาค่ะท่านสมาชิกท่านบอกว่าเมื่อคืนท่านจดเลขที่ท่านดูที่ข่าวเขาคลอดลูกในรถนะคะทะเบียนห้าแปดสองเจ็ด ตกดึกค่ะท่านก็ฝันนะคะฝันเห็นว่าเขาบอกว่าห้าแปดสองเจ็ดนะท่านก็คิดว่าสงสัยดูข่าวจริงจังมากเกินไปค่ะแต่ความฝันนี้ทางช่องก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะคะห้าแปดสองเจ็ดค่ะ ความฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกท่านแบ่งปันบอกว่าท่านซื้อตัวเลขห้าหกแปดไว้แล้วนะคะ ซื้อลอตเตอรี่แล้วตกกลางคืนท่านก็ฝันเห็นคนตาย ฝันเห็นน้ำเหลือง ฝันว่าได้ขึ้นลงบันไดค่ะ ท่านภาวนานะคะ ให้ตัวเลขที่ท่านซื้อท่านแบ่งปันมาค่ะ ห้าหกแปด เป็นตัวเลขนำโชคนะคะ สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านบอกว่าท่านฝันเยอะแยะไปหมดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ แต่ที่แน่ๆท่านจำได้ตัวเลข สองแปดศูนย์ สำหรับความฝันนี้นะคะ ทางท่านสมาชิกท่านแบ่งปัน สองแปดศูนย์ ค่ะ สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านบอกว่าฝันเมื่อช่วงเช้าค่ะ ฝันว่าลอตเตอรี่ออก เจ็ดเจ็ด แต่ว่าส่วนตัวผู้ฝันชอบ หนึ่งเจ็ด นะ สำหรับความฝันนี้เราก็เน้นเด่นไปที่ตัวเลขที่ท่านแบ่งปันเลยค่ะ เจ็ดเจ็ด และ หนึ่งเจ็ด นะคะ สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านบอกว่าฝันที่เป็นจริง ฝันเมื่อวานนี้ ฝันเห็นการถ่ายทอดสดในโทรศัพท์ ว่าออกแล้วนะ ออกล่าง หกสี่ ท่านแบ่งปันมาแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมถ้าชอบก็จัดตามท่านเลยค่ะ หกสี่ สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านบอกว่าท่านฝันแล้วนะ ฝันว่าลอตเตอรี่ออก สามสามสี่ หรือว่าหก หรือว่า สามสามหก ท่านก็ไม่แน่ใจนะคะ แล้วท่านก็เดินไปที่ตลาดค่ะ ท่านก็ได้ยินเสียงแม่ค้าตะโกนบอกอีกนะคะว่า ออกแล้วนะ ห้าห้าห้า ห้าสี่สี่ สำหรับความฝันนี้นะคะ ตัวเลขที่ท่านสมาชิกแบ่งปันค่ะ สามสามสี่ สามสามหก ห้าห้าห้า และ ห้าสี่สี่ ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชอบนะคะ สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านแบ่งปัน ท่านบอกว่า ฝันว่าหยิบลูกปิงปองได้ตัวเลข สองศูนย์ กับ สี่ห้า นะ ถ้าท่านผู้ชมชอบ ท่านผู้ชมก็จัดตามท่านเลยนะคะ ท่านฝันหยิบลูกปิงปอง สองศูนย์ และ สี่ห้า ค่ะ ความฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกท่านแบ่งปันว่าท่านฝันเห็นตัวเลขแวบๆเข้ามาในความฝันนะคะ ท่านแบ่งปันด้วย ท่านเกิดวันที่ ยี่สิบสอง เดือนหก พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก อายุ สามสิบเก้า ปีค่ะ ท่านฝันเห็นตัวเลขแวบๆ เจ็ดสาม นะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบ ท่านผู้ชมก็จัดค่ะ ความฝันต่อมานะคะ อันนี้เป็นความฝันที่แปลกค่ะ เป็นความฝันของคุณลุง ท่านสมาชิกท่านแบ่งปันความฝันของคุณลุงนะคะ ลุงฝันว่าเมียเสียชีวิต แล้วก็เลยชวนกันเขียนเลขให้คุณเมียที่เสียชีวิตค่ะ เจ็ดศูนย์แปด ท่านแบ่งปันอายุคุณเมียนะคะ หกสิบห้า เกิดพศสองพันห้าร้อยค่ะ สำหรับความฝันนี้ตัวเลขที่ท่านสมาชิกแบ่งปันเน้นเด่นไปที่ เจ็ดศูนย์แปด ค่ะ สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านบอกว่าฝันใกล้เช้าแล้วนะ ฝันว่าไปขึ้นรถที่ไหนไม่รู้ ตั๋วบอกเวลา สิบเก้า ตัวสีดำ แล้วก็มีผู้ชายมาบอกให้ท่านรอหนึ่งทุ่ม แล้วท่านก็หลับไปค่ะ ตื่นขึ้นมาเห็นเลข หนึ่งเก้าห้า ในแผ่นสีดำ ก็เลยสะดุ้งตื่นนะคะ ท่านแบ่งปันตัวเลข ท่านบอกว่าถ้าไม่มาก็ขออภัยค่ะ แค่อยากแบ่งปัน เราก็ขอขอบคุณท่านนะคะ มาไม่มาก็ขอให้ท่านแบ่งปันค่ะ สำหรับความฝันนี้นะคะ ทางช่องก็เน้นไปที่ตัวเลขที่ท่านแบ่งปันมาค่ะ หนึ่งเก้าห้า และ หนึ่งเก้า สำหรับสมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านบอกว่าท่านฝันเมื่อเช้ามืด ฝันครั้งแรกเห็นตัวเลขสาม ฝันครั้งที่สองเห็นตัวเลขเจ็ด ฝันครั้งต่อมาฝันเห็นตัวเลขห้านะคะ สำหรับความฝันที่ท่านแบ่งปันมาเป็นตัวเลขนะคะ ทางช่องก็ขอจับรวมกันทั้งสามครั้งที่ท่านฝันเห็นค่ะ เป็นตัวเลข สามเจ็ดห้า ความฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกท่านบอกว่าท่านแบ่งปันความฝันของคุณแม่ค่ะ คุณแม่ฝันว่ามีคนให้ซื้อหวย สองสองศูนย์เก้าศูนย์ แบบนี้ค่ะ ท่านผู้ชมก็พิจารณานะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบเหมือนที่ฝันของคุณแม่ ท่านผู้ชมก็จัดค่ะ สองสองศูนย์เก้าศูนย์ ค่ะ ความฝันสุดท้ายที่ทางช่องจะนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะคะ เป็นฝันของท่านสมาชิก ฝันในคืนวันพระที่ห้า ท่านแบ่งปันในเช้าวันที่หก สิงหาคมค่ะ ท่านแบ่งปันบอกว่าจากที่เราไม่ได้ฝันนานแล้วนะ นานมาก แต่เมื่อคืนก็ฝันเห็นตัวเลข หกสี่ห้า แวบเข้ามา สำหรับความฝันนี้นะคะ ทางท่านสมาชิกท่านแบ่งปันมาค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชอบฝันคืนวันพระตัวเลขวันพระท่านผู้ชมก็จัดตามท่านนะคะ หกสี่ห้า สำหรับความฝันที่เป็นตัวเลขที่ท่านสมาชิกแบ่งปันมาในวันนี้นะคะ ทางช่องนำมาฝากท่านผู้ชมค่ะ หวังว่าจะเป็นตัวเลขนำโชคให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ ทางช่องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ ทางช่องขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีสุขเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ดูคลิปนี้แล้วก็ขอให้โชคดีไปกับตัวเลขลอตเตอรี่ค่ะ ดูคลิปนี้แล้วก็ขอให้อยู่ดีมีสุขเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ทางช่องขอกล่าวคำว่าขอขอบคุณท่านผู้ชม ทางช่องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ทางช่องขอกล่าวคำว่าขอขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ